ค่ะประมาณปี 1983 ได้ไปค่ายร่มเกล้าที่พัทยานะคะ กลับจากค่ายมาอยากจะเรียน เรื่องการรับใช้พระเจ้า อยากจะรู้ว่าการรับใช้พระเจ้าติดสนิทอยู่กับพระเจ้าแล้วทำให้เราเติบโตนั้นเป็นอย่างไร ก็ได้เป็นสิ่งที่จูงใจเราให้มาร่วมรับใช้ในคริสตจักรเหนือเกล้าค่ะ ก็ครั้งแรกที่เข้ามาร่วมรับใช้นะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย ก็เริ่มจากที่ห้องประกาศของวัวลายนะคะ ก็ได้เริ่มมาตอนนั้นก็รับใช้ก็เพียงแต่ มีส่วนในการสอนเด็กระวีค่ะ สอนเด็กระวีแล้วจากที่วัวลายก็มาถึงสมาคมฮักกา แล้วก็มาถึงศรีสวน และที่ศรีสวนนี้จะมีส่วนในการรับใช้ร่วมกับผู้รับใช้ในการสอนระวีทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก แล้วก็ในการร่วมรับใช้ในการประกาศติดตามเยี่ยมพร้อมกับผู้รับใช้พระเจ้า และสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ขับเคลื่อนว่าเราจะต้องร่วมกับคริสตจักรเหนือเกล้าในการที่จะประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า และสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้สร้างชีวิตเราให้เติบโตไปด้วย และเราก็เป็นพรสำหรับผู้อื่นและสำหรับคริสตจักรที่เรามาด้วยค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระคุณความรักของพระเจ้าอยู่ในการรับใช้ของเราอยู่ในพี่น้องของเราในครอบครัว ขอบคุณพระเจ้า 40 ปีนี้ไม่ใช่เพียงแต่ 40 ปีที่เราจะหยุดเดิน เราคิดว่าหลังจาก 40 ปีนี้เราก็จะต้องรับใช้พระเจ้าประกาศติดตามเยี่ยมเลี้ยงสร้างเพื่อว่าจะฝึกฝนน้องเลี้ยงของเราหรือผู้ที่เชื่อใหม่ให้เป็นผู้รับใช้และขยายอาณาเขตของพระเจ้าต่อไปค่ะ ในเมื่อมาถึง 40 ปีนี้ก็เรามีความยินดีร่วมกันกับพี่น้องในคริสตจักรเหนือเกล้าที่พระเจ้าทรงโปรดให้เรานั้นได้ผ่านจากปัญหาอุปสรรคทุกอย่างและเห็นถึงพระคุณพระพรของพระเจ้ามาตลอดเวลา เราขอบคุณพระเจ้าและเรายินดีที่มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระเจ้านำเรามาถึงขณะนี้ เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำเราทั้งหลายต่อไป ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่มีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ